สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการ ใช้เมล็ดพันธุ์ในการหว่านข้าวนี่ กี่กิโลกรัมต่อไร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการหว่านข้าวก่อนนะครับ มันจะมีทั้งหว่านแบบแห้ง แล้วก็หว่านแบบนาน้ำตม ก็คือ เราจะพูดถึงเรื่องของการแบบหว่านแบบแห้งก่อนนะครับ ว่าใช้พันธุ์ข้าวเนี่ยกี่กิโลกรัมต่อไร่ ทีนี้เราจะมาเกริ่นก่อนว่าการหว่านแบบแห้งนั้นมันคือหว่านแบบไหนหว่านยังไง คือสภาพในการหว่านแบบแห้งเนี่ยคือการหว่านที่ ไม่มีน้ำ แล้วก็ ต้องรออาศัยน้ำฝน ซึ่งการหว่านแบบนี้ จะทำให้ เรียกว่า วัชพืชเนี่ยมันงอกมาได้ พร้อมกับข้าวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อการหว่านแบบแห้งเนี่ยเราหว่านลงไป เตรียมแปลงแล้วเนี่ย แล้ว เราหว่านลงไป ทีนี้ในพื้นที่อาศัยน้ำฝนเนี่ยเมื่อปริมาณน้ำฝนกระจายตัวพอฝนเหมาะสมเนี่ยจะทำให้เมล็ดข้าวที่หว่านลงไปมันงอก พร้อมกับเมล็ด วัชพืชที่อยู่ในผิวดินมันจะงอกขึ้นมาพร้อมกันอันนี้คือข้อเสียนะครับ แต่ถ้าหว่านแบบนาน้ำตมเนี่ยมันก็จะมีการคุมเลน แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าได้ ทีนี้ มาดู เรื่องอัตราเมล็ดพันธุ์นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องการทำนาแบบหว่านแห้งนะครับว่าใช้ปริมาณ เมล็ดพันธุ์กี่กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ ซึ่งปกติในการทำนาหว่านแห้งเนี่ยมันจะมีคำแนะนำให้ใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ 1-2 ถัง ต่อไร่ หรือประมาณ 10-20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ซึ่งการใช้เมล็ดพันธุ์ตามอัตราดังกล่าวเนี่ยมันจะทำให้มี ปริมาณต้นข้าวที่เหมาะสม สำหรับในเรื่องของอัตราเมล็ดพันธุ์ข้าวเกษตรกรเนี่ยจะให้ความสนใจมาก ซึ่งบางพื้นที่อาจจะใช้อัตราเมล็ดพันธุ์ถึง 40-50 กิโลกรัมต่อไร่เพราะว่าอะไรเพราะว่า เพื่อชดเชยในการสูญเสียจากการทำลายของศัตรูพืช อย่างเช่นพวก นกหนูอย่างเงี้ย ซึ่ง แล้วก็เพิ่มการแข่งขันระหว่างข้าวกับวัชพืชไปในแปลงนาครับ ซึ่งการใช้อัตราที่เหมาะสม จริงก็ประมาณ 16 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ซึ่งจะทำให้ต้นข้าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสามารถแข่งขันกับวัชพืชได้อย่างเหมาะสม ซึ่งมีการวิจัยแล้วก็นำเอาวิธีการดังกล่าวมาผสมผสานร่วมกับ โดยที่เมื่อทำการเพิ่มอัตราเมล็ดพันธุ์ให้สูงขึ้นก็จะมีผล ทำให้ชนิดและจำนวน ของวัชพืชที่เกิดขึ้นในแปลง ปลูกข้าวเนี่ยลดลง ตามอัตราการเพิ่มขึ้นของเมล็ดพันธุ์นั่นก็หมายความว่าถ้าหว่านที เมล็ดพันธุ์ยิ่งมากขึ้นมันจะทำให้ ข้าวเนี่ยมีปริมาณ จำนวนต้นมากแล้วก็ทำให้ วัชพืชนี่ ไม่ได้มีการ งอกมาเบียดเบียนข้าวสักเท่าไหร่ ซึ่งการทำนาหว่านข้าวโดยการหว่านแห้งเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์อัตรา 18-24 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาวัชพืชให้ลดลงได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามวิธีการดังกล่าวเนี่ยจะเกิดประโยชน์ มากถ้าเกษตรกรปลูกข้าวแบบทำนาหว่านข้าวแห้ง ตามสภาพเหมาะสมของพื้นที่นะครับแล้วก็ ความพร้อมของเกษตรกรโดยการจัดวิธีการเตรียมดินและวิธีการปลูก แต่ใช้เมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมโดยการลดต้นทุนในการผลิตข้าว ในร่างแรงงานนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อลดปัญหาวัชพืชในนาหว่านข้าวแห้งได้ระดับหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็ เป็นการหว่าน ข้าวแห้งข้าวนาแห้งว่าใช้เมล็ดพืช ก็อยู่แต่บางพื้นที่นะครับ แต่อัตราที่เหมาะสมคือ 18-24 กิโลกรัมต่อ1ไร่จะเหมาะสมมากเพราะว่าถ้าหว่านถี่เกินไปเนี่ย จะทำให้ข้าวนี่ ต้นเล็กและไม่แตกกอเพราะว่าข้าวปริมาณข้าวมันเยอะ แต่ก็ แล้วแต่ ในพื้นที่นะบางคนก็หว่านเยอะข้าวก็ได้หลายได้เยอะ แต่ถ้าหว่านปริมาณเหมาะสมก็ช่วย บดบังวัชพืชได้ ครับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้ข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ในการหว่านข้าวแห้งครับ ขอบคุณครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ